มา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 เปิดก่อนแพ็คหนึ่ง ผมอยากได้ Mew Mew ทู เออ Mew one อยากได้ Mew one เอาเอาเอาไปไหนดีฮะ เอ้ย ซองข้างหลังไหมผมชอบเปิดซองข้างหลัง มีกับหลังสองซองครับ ซองซ้ายซองขวาดิ ซ้ายซองขวา ซองขวาไหม ขวาร้ายซ้ายดีอะเขาบอกอยู่ว่าขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหม แล้วก็ซองซ้ายดีกว่าปะ ซองซ้ายมันน่าจะ มันน่าจะ crazy กว่าปะซองซ้ายมันน่าจะ crazy กว่าหรือเปล่า โอ้ย ได้ยินเสียง เอ้ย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 เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Wow.
เฮ้ย เฮ้ย immersive เหรอ แต่ immersive เป็นเอฟี่ไม่ใช่เหรอ เอ้ยมันเป็นอะไรนะ มันเอเดฟี่อะไรนะไม่ใช่เหรอ มันตัวพืชไม่ใช่เหรอ เอ้ย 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 อ่าเซเลบี้ แต่ไม่ได้อยาก อยากได้ Mew เอ้ย แต่มันสวยนะ ดูดิ โอ้ย มันมีตัวเป็ดอันนี้ด้วยเป็ดอมปิกาจู เฮ้ย เกินไปอ่ะ โอ้โห ได้อย่างสวยเลยดิ สามดาวไป โอ้โห